สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
ลูกค้าจัดเต็ม ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย บาท
หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ คันนี้ก็แบบโห
ยอดฮิต
นางฟ้าใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่านางฟ้า
ใช่ Civic นางฟ้านะครับผม นั่นก็คือ
นี่
Honda Civic นะครับผมเป็นโฉม FD นั่นเอง หนึ่งจุดแปด นะครับ ปี สองพันสิบ
สิบสองอ่า
สิบสองนะครับ เอาง่ายๆว่าตัวนี้เป็นไฟแปดเหลี่ยม แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไปเป็น เอฟ บี นั่นเองนะครับ บอกราคาหน่อย อ่ะ
ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเนาะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
เพราะว่าปกติเนี่ย
สามห้าเก้า
สามห้า สามห้าเก้า นะตัวเนี้ย
ปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะ ตอนนี้โปรโมชั่น สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
ลูกค้าจัดเต็ม ลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย บาท
หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมา
อ่ะมาดูหน้าตาของเขาหน่อย
คนก็ทราบอยู่แล้วแหละว่าตัวนี้นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นลักษณะนี้สวย
ก็หล่อๆหน่อยอ่า
เออเขาเขาเป็นรถที่ไม่ไม่ไม่ตกรุ่นน่ะ
ใช่แล้ว
นะครับ
ดูกระจังหน้าไฟตัดหมอกไฟทุกอย่างเนาะ ใส่ปิ๊งวิ้งวังเหมือนเดิม
อืมใช่ เป็นสีดำด้วย
คือ
ดำเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็
ใช่แล้วอันนี้ก็ได้สีดำ ดูล้อแม็กเขาสิ
แม็ก แม็กอันนี้เป็นพอมันเป็นโฉมปีสิบ สิบสองเนี่ย มันจะได้แม็กตัวนี้เวลาออกจากโรงงานนะครับ
แม็กคล้ายๆเป็นแม็กสีเทาเนาะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นตา Honda แม็กเดิมๆเลย
อ่า
อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ของเดิมของรถคันนี้ก็คือยังอยู่ครบหมด
เดี๋ยวให้ดูด้านข้างเนาะ ขอบยางประตูเหมือนที่บอกไป Honda อันไหนที่มันจะไปก่อนเพื่อนนี่เลย
อืม
ถ้าจอดตากแดดสังเกตได้ง่ายๆเลย Honda จะแบบว่าไปก่อนเพื่อนเลย
มันจะยุ่ย มันจะเปื่อย
ใช่แล้ว
แล้วมันจะซีด
แต่อันนี้คือยางยังแบบหนืดๆอยู่เลยคือใหม่มาก
ยังเดิมๆอยู่ ไฟเขาก็จะเป็นไฟแปดเหลี่ยมแล้วนะครับ บางคนงงว่าไฟแปดเหลี่ยมกับไฟกลมมันเป็นยังไง
ค่ะ
นี่แปดเหลี่ยมก็คือลักษณะตรงนี้เนี่ยนั่นเองที่เขาเรียกนะครับ
มีเซ็นเซอร์ถอย มีสเกิร์ตรอบคันเนาะ ชุดแต่ง สปอยเลอร์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก คือทุกอย่าง ไฟเบรกดวงที่สามนี่เลย คือบอกได้เลยว่าได้สีดำ ได้รถเดิม เดี๋ยวเราให้ดูที่เขาติดแก๊สมาเนาะ นี่ เป็นแก๊สถังโดนัท ก็คือเหมือนประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยเนาะ
พาไปดูข้างในดีกว่า คันนี้ผมต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ไม่ได้เลยคือเบาะนะครับ
ค่ะ
เบาะเขาเนี่ยไม่เคยหุ้มใหม่
อือฮึ
เนี่ยพวกเบาะพวกเนี้ยไม่เคยหุ้มใหม่นะครับ หัวเกียร์อะไรเงี้ยไม่เคยเปลี่ยน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยด้านข้างผ้านวมต่างๆ คือสภาพเดิมหมดเลย ไม่มีส่วนไหนที่เสียหายแม้แต่ชิ้นเดียว อันนี้คือข้อดีของเขา เราไม่ได้เปลี่ยนปุ่มนะครับ อันนี้คือปุ่มเดิมๆที่คุย
อันนี้เดิมๆเลย
ใช่ นี่แล้วก็พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ไม่ได้หุ้มใหม่ สภาพพวงมาลัยเดิมของ Civic ปี สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อือฮึ
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีจุดๆๆๆใช่
ถ้าหุ้มใหม่เราก็จะสัมผัสได้เลยเนาะ เพราะว่าเราว่ามันมันจับแล้วมันก็จะแบบไม่ใช่อ่ะอ่า
อันนี้ไม่ได้หุ้มใหม่ อืม แล้วดูการติดแก๊สของเขาดิ ทำไมพัตเตอร์ถึงบอกว่าคันนี้มันได้มาตรฐานจริงๆนะครับ เนี่ยเขาซ่อนเขาซ่อนในตัวปุ่มแก๊สเนี่ยเข้าไปไว้ใน ในข้างในอย่างเงี้ย
เขาเก็บสายฟงสายไฟคือเก็บดีจนเราหาไม่เจอเลย
เก็บเออเก็บดีมากอ่ะ อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตากล้องมา
ว่ารถคันนี้เป็นเป็นเป็นรถติดแก๊สเนาะ
เนี่ยเขาเก็บอยู่ข้างในในซอกซอกเนี่ยอ่ะพี่ปุ้ยพาไปดูข้างหลัง
อ่า มามาดูข้างหลัง อันนี้ก็เหมือนที่บอกไปเนาะใหม่ไม่โทรมภายในของเขาก็จะมีพรมพรมกระดุมรอบคัน
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างดูแลรักษารถดีมากๆให้ดูด้านหลังก็พวกแผงประตูประตูคือทุกอย่างอยู่ครบหมด
อืม
อาจจะมีริ้วรอยตรงที่มือจับนิดนึง ก็ตามอายุการใช้งานเนาะเบาะของเขาก็เหมือนเหมือนที่เคยบอกไปเดิมๆนี่เลย ที่เก็บของวางของที่ห้อยของทุกอย่างมีครบ นี่มีที่วางกงวางแก้วเนาะอ่ะวันนี้ปุ้ยแล้วก็พัตเตอร์ฝากสองคันนี้ไว้ด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูไม่ทันหรือว่าอยากดูคลิปวิดีโออื่นๆนะครับ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้พิมพ์เข้าไปใน YouTube เลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ คุณจะเจอ Channel YouTube ของเราเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ใช่แล
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปดีๆออกมาทุกวันเนาะโอเคนะครับผม
้ว เนาะอ่ะ วันนี้เราสองคนขอ
ขอบคุณและลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ